ยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ท่านประธานได้กรุณา ให้เกียรติ มาเป็นประธานเปิดโครงการอบรม วิปัสสนา และวางศิลาฤกษ์สุศาลาปฏิบัติธรรมณศูนย์แห่งนี้ ตามที่ท่านรองผู้ว่าการจังหวัดและท่านนายก องค์การบริหารส่วนตำบล หัวเรือได้กล่าวรายงานท่าน นะครับก็ คิดว่า ได้ถึงเวลาแล้วนะครับก็ขอกราบเรียนพระท่าน ดร.สุทิน คลังแสงรัฐมนตรีว่าการนะครับ ให้เกียรตินะครับให้โอวาทและกล่าวเปิดการฝึกอบรมวิปัสสนาและวางศิลาฤกษ์ขอกราบเรียนเชิญครับ
กราบนมัสการ พระเดชพระคุณพระพรหมวชิระโสภณ ที่ปรึกษาเจ้าคณะภาค 10พระธรรมวชิราจารย์ เจ้าคณะจังหวัดมหาสารคาม พระศรีวรยาน ที่ปรึกษา เจ้าคณะจังหวัดมหาสารคาม พระสถาพรธรรมโกสโก ประธานสงฆ์ศูนย์ปฏิบัติธรรมกตัญญู สถาบันสติปัฏฐาน กราบนมัสการพระเถรานุเถระทุกรูป ด้วยความเคารพยิ่ง เรียนท่านรองผู้ว่าการจังหวัดมหาสารคาม ท่าน นายอำเภอวาปีปทุม ท่าน นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดมหาสารคาม ท่านผู้อำนวยการสำนักพระพุทธศาสนาจังหวัดมหาสารคาม ท่านวัฒนธรรมจังหวัดมหาสารคาม ท่านผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรวาปีปทุม ท่านผู้มีเกียรติพุทธศาสนิกชน และพี่น้องญาติมิตร ชาววาปีปทุม และพี่น้องญาติมิตรที่เดินทางมาร่วมปฏิบัติธรรมในวันนี้ทุกท่าน ผมรู้สึกเป็นเกียรติ เป็นบุญ แล้วก็ปลื้มปิติ ที่ได้มาเป็นประธานในการร่วม ในการพิธีวางศิลาฤกษ์ และพิธี ฝึกอบรมวิปัสสนากรรมฐานในวันนี้ ผมได้ทราบความเป็นมา ของสถานปฏิบัติธรรมแห่งนี้ จากคำกล่าวรายงาน ก็กราบเรียนว่า ถือว่า ศูนย์ปฏิบัติธรรมแห่งนี้ และงานวันนี้ ได้เกิดขึ้น ด้วยกุศลและเจตนาอันแน่วแน่ ของพี่น้องทุกท่านที่มาอยู่วันนี้ และมีความตั้งใจมีความอุตสาหะวิริยะ ที่จะสร้างสถานปฏิบัติธรรมแห่งนี้ ให้เป็นสถานที่อันถาวร ที่พวกเราทุกท่านทุกคนเยาวชนลูกหลาน ใช้ในการปฏิบัติธรรม ผมเรียนว่าการปฏิบัติธรรมหรือการวิปัสสนา เป็นเรื่องจำเป็น ในการที่เราจะพัฒนาประเทศชาติ เพราะ การพัฒนาประเทศชาติที่สำคัญนั้น เราต้องเริ่มต้นจากพัฒนาบุคคล การพัฒนาคน ก็เริ่มจากพัฒนาจิต ถ้าฐานจิตดี ก็จะเป็นฐานแห่งความเจริญโดยสติโดยปัญญาต่อไป การจะตั้งศูนย์ปฏิบัติธรรม หรือการวิปัสสนา ถือว่า เป็นการพัฒนาจิต ที่ได้ผลและเป็นแนวทางที่องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ได้ บัญญัติแล้วได้ แนวปฏิบัติให้พวกเราสืบทอดกันมา วันนี้ผมขอชื่นชม และขออนุโมทนาในกุศลยิ่ง กับคณะกรรมการจัดงาน ในวันนี้ ขอขอบพระคุณและอนุโมทนากับผู้ให้การสนับสนุนทุกท่าน ขออนุโมทนากับพี่น้องซึ่งเป็นสายบุญสายกุศลทุกสาย ขอให้ กิจกรรมวันนี้ ได้เป็นกิจกรรมริเริ่มแห่งความดีความงามแห่งกุศลอันบริสุทธิ์ทั้งหลายทั้งปวง ขอความเจริญ ได้เกิดกับทุกท่าน เจริญด้วยกายเจริญด้วยใจด้วยจิต และก็ขอให้สถาบันแห่งนี้สถานปฏิบัติธรรมแห่งนี้ ได้เป็นสถานที่อันเป็นมงคล กับชุมชนกับท้องถิ่น และกับชีวิตของพี่น้องทุกท่าน บัดนี้ ได้เวลาอันสมควร กับผมขอเปิดโครงการ วิปัสสนาและการวางศิลาฤกษ์ศูนย์ปฏิบัติธรรมกตัญญูณ บัดนี้ ขออนุโมทนาสาธุครับ
สาธุ